มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันหยุดขอหวยคึกคัก ส่องเลขเด็ดท้าวเวสสุวรรณ แห่ซื้อเกลี้ยงแผง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวจังหวัดปราจีนบุรีรายงานว่ามีประชาชนจำนวนมากนะคะ ได้เดินทางมาสักการะบูชาขอพร และขอโชคลาภจากท้าวเวสสุวรรณ ข้างพระอุโบสถวัดปทุมบูชา อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี โดยนำเครื่องบูชาทั้งดอกไม้ธูปเทียนดอกกุหลาบและน้ำแดง อธิษฐานเสี่ยงดวงเขย่าเซียมซีล้วงไหจับลูกปิงปอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรดาร้านอาหารและเครื่องดื่มที่ทางวัดจัดพื้นที่ให้ค้าขาย ด้านหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณต่างขายดีคึกคักค่ะ โดยเฉพาะแผงจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีมากกว่า สิบ แผง ขายหมดเกลี้ยงทุกแผงเลยค่ะ ทางด้านนางทัศนีเกิดมากล่าวว่ามาจากจังหวัดชลบุรีเพิ่งจะมาครั้งแรกนะคะ ตนเองได้ล้วงไหจับลูกปิงปอง สาม ลูกได้เลข หนึ่งเก้าสี่ จึงนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านแม่ค้าขายหวยรายหนึ่งกล่าวว่าวันนี้เป็นวันหยุดก่อนถึงวันหวยออกจะขายดี ส่วนเลขเด็ดที่คนเสี่ยงดวงกันมากที่สุดก็คือ แปดสอง สองแปด เก้าห้า ห้าเก้า เก้าสี่ และ สี่เก้า ค่ะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ